คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับกระผมเฮียโชคทะลุรวยดื่มน้ำเก๊กฮวยมาแล้วนะครับ <laughs> เฮียโชคคนดีคนเดิมเพิ่มเติมจังไรกว่าเดิมกลับมารับใช้พี่น้องแฟนเพลงแล้วนะครับผม <laughs> มาเล่นเกมเดิมนะท่านผู้ชมนะวิถีแห่งกิเลนนะครับผมไม่ได้เสียเวลานะครับผมชอบเล่นเกมนี้มันโดนใจโดนจิตโดนใจจริงๆนะครับผม <laughs> ไม่เสียเวลานะผมไปนะครับผม <laughs> มาท่านผู้ชมในเงินทุนนี้อยู่ที่ 44,900 บาทครับผม <laughs> ไม่กดติดแล้วนะผมนะพูดเสียงดีแล้วนะผมนะไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเอาดีๆเอาดีๆแล้ว <laughs> มานะครับผมนะ มาเงินทุนวันนี้อยู่ที่ 44,974 บาทนะผู้ชมนะดูเชิงตอนแรกนะครับผมไม่ต้องดูเชิงเราไปกันเลยนะเบ็ด100 บาทนะครับผมหน้าแบบ auto turbo 10 ครั้งผมไป นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผู้ชมนะ นะครับ โอ้โหดอกแรกนะผู้ชมนะ โอ้โห300นะครับผม เงินทุนอยู่ที่ 44,000นะผู้ชมนะ สู้เนื้อใส่เฮโชคนะครับผมเบ็ด100 บาทนะครับตอนนี้ จะบวกเท่าไหร่มาดูนะครับวันนี้มาลุ้นเป็นกำลังใจเฮียโชคนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจเฮียโชคนะครับผม กระโดดกระดิ่งก็กดนะครับกระโดดกระดิ่งอยู่ข้างๆนะครับผมมีให้กดข้างๆนะครับผมกดให้เฮียด้วยเด้อกดไลค์กดติดตามให้เฮียหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ <laughs> 44,000นะผู้ชมนะวันนี้นะเงินทุน สู้อย่างเดียวครับใส่เฮียโชคนะครับผม บวก 5,000 ก็พอนะวันนี้นะ <laughs> นะครับเล่นให้รู้จักพอนะผู้ชมนะ ถ้าเล่นกับเพื่อนก็อย่าฟังคนข้างๆนะครับอย่าฟังอย่าเชื่อเพื่อนมากนะครับผมนะเอาตามที่เราคิดว่าโอเคพอสมเหมาะสมควรนะครับเราก็หยุดนะครับไปถอนให้ไวนะครับ <laughs> เวลาถอนก็อย่าบอกใครนะครับผมถอนเงียบๆนะเดี๋ยวเขามายืมเงิน <laughs> นะเวลาถอนก็ถอนเงียบๆท่านผู้ชมอย่าไปบอกผู้ใดเด้อเดี๋ยวเขาจะมายืมเอานะ <laughs> เอ้ยนิ่งนะผู้ชมนิ่ง
ไอ้สัส
เหมือนเดิมท่านผู้ชมไปอีก10 ครั้งครับผมเม็ด100 บาท สู้อย่างเดียวใส่เฮโชคนะครับ แล้วไม่ไหลนะผู้ชมนะ มาลูกมา กิเลนจ๋ากิเลนจ๋ากิเลนจ๋า <laughs> ไม่เข้า free spin ให้เฮียเลยนะครับ ขอหน่อยเถอะนะ ขอหน่อยลูกขอหน่อยลูกมาให้เฮียหน่อยลูก <laughs> มาอีกลูกมาอีกไหลลูกไหลไหลลูกไหล ไหลลูกไหลจะคำว่าไหลไหม ฮะ ไหลอีกลูกยี่ อยู่มาอยู่มาอยู่ มาอีกลูก 530ท่านผู้ชมนะ ยังขาดทุนนะครับผมยังสู้เหมือนเดิมนะตายเฮียโชคนะครับ สู้อย่างเดียวนะ เอาเงินมาลงทุนแล้วเราต้องได้ทุนคืนเนี่ยไม่ลงทุนคืนก็ต้องกำไรนะครับผมอย่าขาดทุนนะครับผม <laughs> ขาดทุนก็มีนะผู้ชมนะบางจังหวะบางช่วงนะครับผม เฮ้ยเสียวนะผู้ชม โอ้โห เข้า3ตัวนะ แม่น่าจะเข้า4ตัวนะครับน่าจะมาอีกนะ ไม่โอ้โหเรียงขนาดนี้ต้องมาละโอ้อะไรวะ <laughs> อะไรวะ ไอ้ห่าเอ้ย <laughs> เพิ่ม bet ลูกไป140ครับผม เหมือนเดิมเหมือนเดิมไป bet 140ครับ ถ้าเพิ่ม bet แม่งชอบนิ่งนะผู้ชมนะ ไหลไปเฮ้ยไหลไปเฮ้ยนะผู้ชมนะ มานะผู้ชมมา140เนี่ย bet 140นะเนี่ยเงินทุนนี้44,000นะผู้ชมนะเงินทุนนะครับ วันนี้เงินทุน44,000นะโอ้ย น่ากินหัวมึงโอ้ย <laughs> นะครับ201 บาทไอ้210 บาท นะ เออ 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 มาอีกลูกมาอีกลูก มาอีกลูกเฮ้ยได้เสียวนะผู้ชมได้เสียวนะครับผมไปครับผมเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มตื่นเต้นแล้วเริ่มตื่นเต้นแล้วเริ่มมาแล้วผมเฮียว่าเริ่มมาแล้ว น่าจะเริ่มไหลแล้วตอนนี้น่าจะเริ่มไหลแล้วนะ ได้เสียวอีกแล้วนะผู้ชม <laughs> เนี่ย มาลูกมา เอ้ย เอ้ย นิ่งนะผู้ชมนิ่งนะครับเนี่ยนิ่งนะครับนะลด bet ลด bet เพิ่ม bet ลด bet อยู่งี้นะผู้ชม นะ ตายเคียโชคนะครับ8 บาท เดี๋ยวเข้า free spin นะลด bet ไม่เข้า free spin นะหาให้เลยนะ <laughs> นะครับ ไปลูกไหลให้เฮียหน่อยลูก เออ เฮ้ยได้เสียวนะผู้ชมได้เสียวนะครับนะ <laughs> เอ้ย ได้จีได้แจละท่านผู้ชมได้จีได้แจละ มาอีกดูเฮียมาอีกดูเอ้ย ไปบัดนี้เพิ่ม bet ท่านผู้ชม ลงทุน44,000เรา bet 400อะไรบัดนี้ไม่รอรีรอแล้ว นะ เริ่มแบบคือว่าเครื่องน่าจะเริ่มติดแล้วแหละคิดว่าเฮียคิดว่านะ เครื่องน่าจะเริ่มติดแล้วแหละ <laughs> นะ เพิ่ม bet ก่อนเพิ่ม bet ก่อนท่านผู้ชม น่าจะมาแหละเครื่องน่าจะมาแล้วแหละตอนนี้นะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้สัส
เอ้ย เอ้ย
ไอ้สัส
เอ้ยห้ามหยุดห่วงเอ้ย ไปลูกติดไปลูกเอ้ย700ลูก ไหลอีกลูกเออ700ลูก ไหลอีกลูกเออ ไหลอีกลูก
ไอ้สัส
นะครับเอ้ยมาติด free spin ให้กูเลยนะ เออ เออ มาอีกลูกมาอีกลูกเออมาอีกลูกมาอีกลูกมาอีกเอ้ยดอกนี้นะเต็มตีนะผู้ชมไม่ลุ้นนะครับผม มาให้เฮียหน่อยลูกขอโอ้โหเต็มตีนโอ้โห ขอบคุณสวรรค์ครับมโหรี นะโอ้โหมาผู้ชมนะมานะครับ bet 400พอดีนะได้สู้ได้สู้โอ้โหมาเยอะจังวะ มาเยอะดีเสียวนะผู้ชมนะบวก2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 บวก3นะครับ โอ้โหเยอะจัง16ตาเลยเหรอ16ครั้งเลยเหรอ16ฟรีเลยเหรอ bet 400ครับผมไปคูณหนึ่ง
ไอ้สัส
เฮ้ย นิ่งนะผู้ชมนิ่งนะครับผมได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะ นะ คูณหนึ่งเองเหรอโอ้ยน้อยจังวะมาโอ้โห408มาลูกมาไหลอีกลูก คูณ2ไปลูก เข้าทุนคืนยางเข้าทุนคืนยางโอ้โห1,100นะตอนนี้นะขาดอีก4,000นะผม ไหลลูกไหล500คูณ3โอ้ย1,500เนี่ย ยิ้มหวานเลยเฮียมาอีกลูก อีก13ครับอีก13ครั้งครับผม ได้เพิ่มครั้งหนึ่งจ้า <laughs> เริ่มอารมณ์ดีนะเริ่มยิ้มออกนะครับผม ขอกำไรขอกำไรหน่อยขอกำไรหน่อย ให้เฮียกำไรหน่อยครับผมอีก11ครั้ง ไหลไปลูก300คูณ3,800ครับผมโอ้โหดอกนี้มาอีกลูกไหลอีกลูกโอ้ย120คูณ6 720โอ้โหดอกนี้มาอีกลูกไหลอีกลูกโอ้โห500คูณ7ครับผม3,900เอ้ย5,200คูณ8 40,000ปรบมือ กิเลนแตกแสนบอกเลย <laughs> เอ้ยโมโหลีโมโหลี โอ้โหเต็มตีนกิเลนแตกแสน เรียบร้อยครับผม90,000แล้วนะเกือบแสนแล้วเงินทุนกำไร50,000กว่า ปาติโทกิเลนมาว่ะท่านผู้ชมนะกิเลนมานะครับผม48,000ท่านผู้ชม เหลือ คูณ9นะครับผม อีก10ครั้งไปลูก700คูณ9ลูกโอ้โห6,400ครับผม เอาขอแสนขอแสนเฮียขอแสน กิเลนดอกนี่เฮียขอแสนครับผมเฮียขอแสนเร็วลูก ให้เฮียหน่อยลูก <laughs> นะยิ้มออกอีกแล้วเหี่ยวเนี่ยโอ้โห200โอ้2,400ครับผม คูณ11มาลูกโอ้โห120คูณ11 1,300ครับผม <laughs> โอ้โห640คูณ12 7,600ครับผมโอ้ยเรียบร้อยแสนแตกแล้วครับผม มโหรีมโหรี <laughs> ไปครับผมอีก8ครั้งครับผมคูณ13โอ้โหอิ่มๆน้ำยม โอ้โหมาอีกลูกโอ้โห340คูณ13 4,400โอ้โหแตกอีกแล้วกิเลนวันนี้แตกอีกแล้วครับผม <laughs> ได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งจ้า มาอีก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 ลูกมาอีก คูณ14ลูกอีก6ครั้งลูก เฮ้ย นิ่ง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  อีก5ครั้งอีก4ครั้งคูณ14ลูกคูณ14แล้วลูก 70,000นะทุกผู้ชมนะบวก70,000นะครับผม240คูณโอ้ย3,600 3,360ครับผม มาอีกลูกมาอีกผู้บวกกำไรโคตรสะใจนะผู้ชมนะ บวกกำไรโคตรสะใจนะครับผมกิเลนเวลามันมาโอ้โหคูณ15ไปลูกโอ้โห1,800ครับผม โอ้โหโอ้40คูณ16ไปลูก640ครับผมโอ้โหแต่ละดอกนะผู้ชม โอ้โห2,400จ้า <laughs> มาอีกลูกโอ้โห240คูณ17ครับผม4,080โอ้โห โอ้ยจึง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  <laughs> โอ้โห40คูณ18ลูก720มาอีกลูกไหลอีกลูกไหลอีกนี่นะครับมโหรีทำงานมโหรี เต็มตีน <laughs> สะใจบักคัก <laughs> ปรบมือปรบมือ นะครับนะอ่ะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับวันนี้แตกอีกแล้วแตกแสนอีกแล้วกิเลนนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผมวันนี้ยังไงก็สวัสดีครับ